สวัสดีครับพบกลับมาพบกับ Arc TJX Gaming กันอีกครั้งนะครับ วันนี้ผมก็จะมาพูดถึง หัวข้อ sbmm นะครับ ซึ่งแน่นอนครับหัวข้อนี้ก็เป็นที่ถกเถียงกันนะครับในหลาย ๆ มุม บางคนอาจจะมองว่ามี sbmm หรือไม่มี sbmm อันไหนดีกว่ากันนะครับ วันนี้เราจะมาพูดในอีกมุมหนึ่งกันนะครับ อย่างที่ทุกคนทราบดีนะครับว่าตั้งแต่สมัยCall of Duty Modern Warfare 2019 ออกเป็นต้นมาเนี่ย ก็เป็นประเด็นที่ร้อนแรงเลยสำหรับในเรื่องของการมี sbmm ของ Modern Warfare 2019 ต่อยอดไปจนถึงช่วง Modern Warfare 2022 นะครับ ซึ่ง sbmm บอกเลยว่าตึงมากๆนะครับ แล้วก็หลายคนก็มีการเรียกร้องให้มีทำการยกเลิก sbmm หรือหย่อน sbmm ให้มันแบบตึงน้อยลงหน่อยอะไรอย่างนี้นะครับ ก็เป็นที่ถกเถียงกันมา จนกระทั่งนะครับ ล่าสุดนะครับ มีเกมเกมหนึ่งนะครับ เป็นเกม Free to Play แล้วก็เป็นเกมที่แบบว่าแนวเดียวกันกับ Call of Duty เลย แล้วก็เป็นเกมที่สำคัญเลยผู้ทำผู้ผลิตเนี่ย Developer เนี่ยก็คือเป็น Dev เก่าที่เคยทำให้เกม Call of Duty มาก่อนนะครับ เกมนั้นก็ชื่อว่าเกม xdefiant นั่นเองครับ อันนี้เขาก็เคลมออกมาเลยนะครับว่าเกมเนี้ยจะไม่มี sbmm ใน Casual Playlist นะครับ หรือว่าใน Quick Play นะครับ ซึ่งตอนนั้นคนก็เลยมองว่า เฮ้ย มันเป็นเกมที่น่าจะออกมาเพื่อฆ่า Call of Duty แน่ๆเลย อย่างงู้นอย่างนี้ อะไรอย่างนี้นะครับ เป็นเกมที่แบบว่าหลายคนเนี่ยตั้งหน้าตั้งตารอคอย แล้วก็เป็นเกมที่คิดว่า เฮ้ย เราจะมาตอกฝาโลง Modern Warfare ได้แน่นอนเลย ซึ่งณตอนนั้นนะก็เป็นช่วงที่ผมมองว่าเป็นช่วงที่ ตกต่ำของ Call of Duty เหมือนกันนะ ช่วง Modern Warfare 2 เพราะว่าตัวเกมเนี่ยมันมีความแบบตึงแล้วก็ไม่สนุกนะครับ หลายคนอาจจะรู้ หลายคนที่เล่นกับเพื่อนที่เก่งกว่า หรือเพื่อนที่แบบมี skill gap ที่เยอะกว่าเราเนี่ย จะรู้ดีเลยว่า เฮ้ยเราเล่นกับเพื่อนแทบไม่ได้แล้ว แบบเข้าไปโดนยำเลย ในขณะที่เราเล่นคนเดียวเราเล่นได้เงี้ย เพราะว่า sbmm มันจัดเรา
นั่นไงว่า
ให้ไปเจอกับคนที่ฝีมือเท่ากัน
ว่าแล้วตอนนั้นเรา
แล้วคราวนี้พอเกม xdefiant นะครับ เกมนี้ชื่อว่าเกม xdefiant ออกมาแล้วเนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมันไม่มี sbmm จริงๆ แต่คราวนี้ผมจะมาเล่าถึงข้อเสียของการที่ไม่มี sbmm กันนะครับ เป็นการมองอีกมุมหนึ่งนะ ส่วนตัวผมเนี่ยเพิ่งทัวร์ลงผมนะ คือจริงๆผมก็สนับสนุนกับไอเดียที่ไม่มี sbmm นะครับ เพราะว่ามันก็มีข้อดีเหมือนกัน นะครับ แต่ว่าหลังจากที่เล่น xdefiant ไปณจุดหนึ่งเนี่ย ผมก็ มีเห็นข้อเสียบ้างนะครับ ซึ่งวันนี้ก็อยากจะมาแชร์กัน นะครับ ว่ามันเป็นยังไง ก็คืออยากให้หลายๆคนนะลองมองอีกมุมหนึ่ง แล้วก็มองแบบเป็นภาพกว้าง จะได้รู้ว่า แต่ละอย่างเนี่ย การมี sbmm เนี่ยมันมีทั้งข้อดีและข้อเสียเหมือนกัน ก็ใน FPS นะครับทุกเกมนะครับหรือเกมแนว Competitive เนี่ยมันจะมีกลุ่มผู้เล่นอยู่ 4 กลุ่มเสมอๆนะครับส่วนตัวเลขเปอร์เซ็นต์เนี่ยผมก็เหมือน make เอานะมันอาจจะไม่ได้แบบเป็นตรงตามข้อมูลเลย 100%แต่ผมเชื่อว่าส่วนใหญ่มันน่าจะสเกลประมาณนี้นะครับฉะนั้นเรื่องตัวเลขก็ไม่ต้องไปซีเรียสมันมากนะครับ โอเค 4 กลุ่มที่ว่านะครับเราไปดูกลุ่มแรกกันก่อนเลยกลุ่มที่อยู่บน top พีระมิดนะครับกลุ่มนี้คือผมขอเรียกว่า top 1%แล้วกันเป็นกลุ่มผู้เล่นที่เก่งมากๆแบบเก่งระดับนักแข่งเลยนะครับพวกเนี้ยจะเหมือนเป็นแบบเป็นจุดสูงสุดของห่วงโซ่อาหารเลยละกันนะครับกลุ่มเนี้ยถ้าเขาไปเจอกลุ่มอื่นๆเนี่ยเขาก็คือมีแนวโน้มที่จะชนะตลอดซึ่งกลุ่มเหล่านี้แน่นอนอยู่แล้วคนเก่งมันก็ย่อมมีน้อยนะครับเราก็เลยเรียกเขาว่า 1% รองลงมานะครับคือกลุ่ม 9% นะครับ top 9% คือกลุ่มผู้เล่นที่แบบว่าเป็น above average ละกันคือถ้าเรียกตาม KD เนี่ยถ้าเอาตาม KD เป็นเกณฑ์นะผมมองว่ากลุ่มนี้ก็คือ KD อยู่ มากกว่า 2 ขึ้นไปนะครับเป็นกลุ่มที่ above average เก่งกว่าคนส่วนใหญ่แต่ก็ยังไม่ได้เก่งมากเท่า top 1 จะเห็นได้ว่ากลุ่มเหล่านี้ที่ผมพูดไปเนี่ยรวมๆกันก็คือมีประมาณ 10% เองนะครับขึ้นอยู่กับเกมด้วยบางเกมก็อาจจะมี 15% 20% แล้วแต่เกมจริงๆแต่ว่าก็จะเห็นว่ากลุ่มนี้ที่อยู่บน ส่วนบนของพีระมิดเนี่ย ก็คือจะมีค่อนข้างน้อยมากเมื่อเทียบกับกลุ่มที่ 3 และกลุ่มที่ 4 นะครับกลุ่มที่ 3 คือเอาเป็นตีเป็น 50% แล้วกันคือกลุ่มผู้เล่นทั่วไปเลยอย่างผมเนี่ยผมก็อาจจะอยู่ในกลุ่มที่เป็นผู้เล่นทั่วไปอาจจะแบบเอนไปทาง above average นิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ย นะเพราะผมเล่นมานานแล้วนะครับผมก็คิดว่าตัวผมน่าจะอยู่กลุ่มประมาณ 3 ตอนบนอะไรอย่างงี้นะครับก็คือกลุ่มทั่วไปผู้เล่นเหล่านี้คือกลุ่มที่แบบเป็นเป้าหมายหลักเป็นกลุ่มที่แบบว่าเล่นทุกวันนะครับอาจจะไม่ได้เก่งมากเล่นแก้สนุกเล่นแก้เครียดนะครับเล่นเอาฮาเล่นขำๆเล่นกับเพื่อนอะไรเงี้ยกลุ่มผู้เล่นเหล่านี้ ผมมองว่าจะเป็นกลุ่มอยู่ในเป้าหมายหลักของ นักการตลาดของ Activision นะถ้าเป็น Call of Duty ก็ Activision นะครับเขาจะมองกลุ่มเหล่านี้เป็นกลุ่มใหญ่นะครับซึ่งกลุ่มเหล่านี้ถ้าตีเป็น KD นะตาม KD เนี่ยก็จะอยู่ในช่วง range ประมาณตีเป็น 0.6 ถึง 1.1 แล้วกันอาจจะอยู่เกณฑ์ประมาณนี้เลยแล้วก็กลุ่มสุดท้ายนะครับคืออยู่ล่างสุดเลยคือ เป็นกลุ่มผู้เล่นใหม่นะครับเป็นผู้เล่นหน้าใหม่จัดๆเลยเพิ่งซื้อเกมมาเพิ่งเล่นได้ไม่ถึงสัปดาห์ซึ่งกลุ่มเหล่านี้กลุ่มผู้เล่นใหม่เนี่ยมีโอกาสที่จะแปลงเป็นกลุ่ม step ที่2ได้ตลอดเวลาผมเลยมองว่ากลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่ใหญ่ที่สุดตีเป็นประมาณ 90% ได้เลยนะครับถ้าให้ตีเป็นเลขกลมๆนะ ซึ่งกลุ่มนี้มันเป็นกลุ่มที่แน่นอนอยู่แล้วว่าเป็นกลุ่มที่ทางบริษัททางผู้พัฒนาและก็ทางนักการตลาด จะต้องเอาใจกลุ่มนี้เป็นพิเศษเพราะว่ามันเป็นกลุ่มที่ซื้อ skin เยอะที่สุดเป็นกลุ่มที่มีการเติมเงินเยอะที่สุดนะครับและแน่นอนอยู่แล้วว่าเขาต้องรักษาประสบการณ์หรือ experience ของการเล่นเกม ให้กับคนกลุ่มนี้ให้ได้มากที่สุดนี่คือสาเหตุที่ทำไม Call of Duty ถึงมี sbmm ครับ เพราะว่า ถ้าไม่มีสิ่งที่เกิดขึ้นคือ ถ้าเขาไปเจอ top 1%หรือ top 9%มีโอกาสที่มันจะลงมาเล่นมายำคนข้างล่างเสมอ นะครับ แต่ในอย่างใน Call of Duty เนี่ยผมเชื่อว่าเขามีการปรับให้แบบมัน mix กันมากขึ้น เพราะไม่อย่างนั้นน่ะก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือคนที่ top 1 กับ top 9%ก็จะมาเจอกันเอง ก็จะไม่สนุกกับเขาเหมือนกัน ครับเขาก็เลยพยายามทำให้มัน balance ที่สุด อันนี้คือสาเหตุที่ทำไมบางทีผู้เล่นใหม่เนี่ยยังไปเจอ ผู้เล่นเก่าหรือ top 1%หรือ top 9%บ้าง แต่อาจจะไม่ได้เจอแบบบ่อย อันนี้ที่ผมเล่าก็จะเป็นในเคสในกรณีที่มีการทำ sbmmm นะครับ อย่าง Modern Warfare 3 อะไรเงี้ย ก็จะมี sbmmm คราวนี้พอเราไปดูเกม xdefiant กันบ้าง ทำไมผมถึงเห็นข้อเสีย เรามาดู flow ของ player journey กันดีกว่านะครับ สมมติว่าผมเป็น ผู้เล่นคนหนึ่งที่แบบว่า โอเค พอเล่น FPS ได้ไม่ได้เก่งมากนักเฉยๆ อะไรเงี้ยแบบเป็นผู้เล่นธรรมดาทั่วไปอะไรอย่างนี้นะครับ พอยิงได้พอบังคับได้ ผมเข้าไปที่เกม ที่ไม่มี sbMM ยกตัวอย่างเช่น xdefiant โอ้ตอนแรกโอเคดี สนุกดีเข้าไปถึงเป็นมือใหม่ คราวนี้พอการเป็นมือใหม่ให้กลับไปดูที่พีระมิดนะครับ นั่นหมายความว่าคุณจะเจอทั้ง 1%และคุณก็อาจจะเจอทั้ง 9%และคุณก็อาจจะเจอทั้งหมดเลย นะครับ แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ เราก็จะมีโอกาสที่จะโดน ลุมยับ ยิงยับ โดยที่ไม่มีระบบ sbmmm มาช่วยเลย พอถึงจุดหนึ่งแล้วเนี่ย คนที่เขาเล่นเก่งเขาก็เล่นเก่งขึ้นเรื่อยๆ ส่วนของเราก็ casual เนาะ ฝีมือเท่าเดิม พอเขาเรียกว่าการโดนรับน้องแล้วกัน โดยคนที่เล่นแบบเก่งกว่าพวก top 10%อะไรเงี้ย พอเราโดนรับน้องสิ่งที่เกิดขึ้นคือมันจะแบ่งเป็น2ฝั่งละ คือไม่ยอมเราไม่ยอม เราจะฝึกเล่นทนต่อไปนะครับ เราจะทนเล่นต่อไปเอาให้เก่งขึ้นให้ได้บางคนก็เก่งขึ้น นะครับ แต่อันนั้นมันอาจจะเป็นส่วนน้อยไง คนที่แบบเก่งขึ้นเริ่มที่จะแบบ สนุกมากขึ้น เริ่มที่จะยิงได้อะไรเงี้ย แต่สุดท้ายก็วนไปเจอไอ้ top 10%อีก เอาไงล่ะทีนี้ ฝึกเล่นต่ออะไรงี้ และด้วยความที่มันมีเกมหลากหลายเกมมากที่เป็นแนวแบบนี้นะครับ ที่พร้อมที่จะชิงผู้เล่นไปได้ตลอดเวลานะครับ เกมที่ไม่มี sbmmm เนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นคือผู้เล่นมันจำนวนน้อยลงครับผม เพราะว่า คนที่เจอ flow แบบที่ผมเล่าให้ฟังมือใหม่โดนรับน้องไม่เล่นแล้ว ยอมแพ้เปลี่ยนเกมเล่นไปเล่นเกมอื่นดีกว่า จะเห็นได้ว่าจำนวนผู้เล่นใหม่เนี่ยมันเริ่มมาน้อยลงน้อยลงเรื่อยๆน้อยลงน้อยลงเรื่อยๆสิ่งที่เกิดขึ้นคือ คนที่ยังเล่นอยู่เนี่ยก็จะเริ่มพีระมิดมันจะเริ่มบีบเข้ามาเรื่อยๆ จนถึงจุดหนึ่งที่เหลือแค่ top 10%ซัดกันเอง ซึ่งบอกเลยว่าเป็นการปิดโอกาสไม่ให้มือใหม่เข้ามาเลย มือใหม่เข้ามาถึงปุ๊บเจอไอ้ top 10%เล่น ยังไงอ่ะออกสิครับ จะเล่นทำไมอ่ะแล้วยิ่งเกมมันนานแล้วด้วยนะ ยิ่งนานนานไปเนี่ยมันก็จะยิ่งแบบจำนวนผู้เล่นน้อยลงเรื่อยๆ และสุดท้ายก็เกมก็ต้องปิด เพราะว่าคนเล่นไม่มากพอ นี่คือสาเหตุที่ว่าทำไม เกมใหม่ๆสมัยเนี้ยเขาต้องพยายามออกแบบ ระบบ matchmaking มาเพื่อที่จะเอาใจ กลุ่มผู้เล่นที่ใหญ่ที่สุด ซึ่งก็คือเป็น average กับมือใหม่ นะครับ เพราะว่าการที่เขาทำแบบนี้มันจะทำให้เขาได้เงินมากขึ้น เพราะว่าตราบใดที่เขายังทำให้กลุ่มผู้เล่นที่เป็นกลุ่มใหญ่ที่สุดเนี่ยมีความสุข happy แล้วก็ enjoy กับการเล่นเกม มันก็มีโอกาสที่จะทำให้กลุ่มคนเหล่านี้เติมเงินมากขึ้นเท่านั้น แน่นอนอยู่แล้วมีคน happy ก็ต้องไม่มีคน happy เหมือนกันนะครับ อย่างผมพวกผมเนี่ยก็คือเป็นกลุ่มแบบ top 10%หรืออาจจะเป็นแบบ ค่อนไปทาง top 10%แล้วกัน ก็คือค่อนข้างที่จะแบบไม่ happy ที่แบบว่าแบบเฮ้ยบางทีเราอยากเล่นชิลๆอย่างเงี้ยทำไมต้องมาเจอแบบนี้อะไรเงี้ยทำไมต้องแบบเจอตึงตลอดเวลาอะไรอย่างงี้ ในขณะที่ผู้เล่นคนอื่นๆเนี่ย ก็คือเล่นอย่างโอเค happy enjoy ได้อยู่อะไรอย่างงี้ นะครับ แล้วดูตอนนี้นะครับเกม xdefiant นะครับออกมาได้ประมาณ 3 เดือน ผมเริ่มเห็น ความ drop ของจำนวนผู้เล่น นะครับ จริงๆไม่ได้เห็นหรอกแต่รู้สึกได้ ก็คืออย่างเช่น พอหลัง 5 ทุ่มหลังเที่ยงคืน เริ่มหาห้อง ping 100ละ ในขณะที่ก่อนหน้านี้ช่วงเดือนแรก 2 เดือนแรกอะ่ะ คือมันหาห้องได้ถึงตี 3ตี 4เลยด้วยซ้ำ ตอนเนี้ยคนก็เริ่มเล่นน้อยลง เราไม่ใช่แค่ region เอเชียนะ ผมไปดูใน Reddit เขาก็บ่นกันเหมือนกัน ฝรั่งก็บ่นกันบอกคนเล่นน้อยลงมาก คือผมคิดว่าผมมองว่าเขาเจอแบบที่ผม เปิดให้ดูในกราฟนั่นแหละ flow user นั่นเลยก็คือ เราเล่นเราเจอตึง อ่ะ เปลี่ยนพอออกจากเกมปุ๊บ เข้ามาใหม่ อ้าว เจอไอ้นี่อีกแล้ว คือมันเหมือนมันเจอกันตลอดอะไรเงี้ย มันไม่มีการแบบแบ่งคลาสแบ่ง elo อะไรกันเลย ไม่มีการแบ่ง sbmm มันก็เลยเป็นสาเหตุที่ทำให้แบบผู้เล่นใหม่ก็แบบไม่เอาแล้ว อันนี้ก็ส่วนหนึ่งนะ แต่จริงๆ มันก็จะมีหลายปัจจัยนะ อย่างเช่นปัจจัย gameplay ไม่ดี bug เยอะ netcode แย่อะไรเงี้ย อันนี้ก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่ง แต่ผมมองว่าประสบการณ์โดยรวมอ่ะ ก็คือน่าจะเป็นประมาณนี้ ในส่วนของ Modern Warfare 3 เนี่ย ผมมองว่าล่าสุดเนี่ยเขาปรับให้มันค่อนข้างหย่อนเพิ่มมากขึ้นแล้ว ซึ่งก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับ แต่ผมจะรู้เลยว่าช่วงไหนที่ผมโดน sbmm เล่นเนี่ย คือผมเล่นมานานมากจนผมรู้ pattern แล้วอะ คือตอนนี้วิธีแก้ sbmm นะ ผมแชร์ให้เลยนะ ผมบอกความลับให้ วิธีแก้ sbmm ตอนนี้คือ stack ทีม 6 คนครับผม เพราะว่ามันจะหา ทีมฝั่งตรงข้ามที่แบบมี 6 คนเหมือนกันไม่ค่อยได้นะครับ มันก็จะเอาอะไรก็ไม่รู้หมูหมากาไก่มาให้เรา ฉะนั้นตอนนี้วิธีการ counter sbmm การ stack คน เป็นตัวเลือกที่ดีที่สุด แล้วก็การใช้Netnuma เป็นเราเตอร์ นะ อันนี้ก็ช่วยได้หน่อยนึง นี่คือสาเหตุที่ทำไมผมพอจะเข้าใจแล้วว่าทำไมเขาถึงต้องมีระบบ sbmm เข้ามา แต่มันจะอาจจะต้องเป็นระบบ sbmm ที่แบบว่าไม่ตึงจนเกินไป แล้วก็ไม่หย่อนจนเกินไปอ่ะ ยกตัวอย่างเกมที่ sbmm ดีเลยนะ Overwatch ผมว่าค่อนข้างดีเลยนะ เป็นเกมที่แบบ casual เงี้ย โอ้โหทำได้ดีมากๆนะครับ ไม่มีใครรู้สึกว่าไม่มีใครบ่นแล้วว่าแบบเฮ้ยแบบแม่งตึงไปอะไรเงี้ย เออ อย่าง Modern Warfare 3 มาช่วงหลังก็ดีขึ้น แล้วผมก็ไปเจอโพสต์โพสต์หนึ่งใน Reddit มานะครับ เหมือน Activision เขากำลัง เหมือนอารมณ์แบบทำ research อะไรเงี้ย แล้วก็จับตาดูเกม xdefiant เนี่ย เกมว่าที่เกมที่มันไม่มีsbmm เนี่ย ว่า player retention เป็นยังไงบ้างเมื่อเทียบกับเกมตัวเอง player retention คืออัตราการรักษาผู้เล่นให้ทำให้ผู้เล่นเขาอยู่กับเรานานๆนะครับ ซึ่งก็แน่นอนครับผมก็คิดเหมือนกันนะ มันก็แอบ make sense อยู่นะว่าเกมที่มันไม่มี sbMM เนี่ย คนที่โดน เขาก็มีโอกาสที่จะเบื่อแล้วก็เลิกเล่น ในขณะที่เอาจริงๆ คนที่เก่งมากๆอ่ะ มาถึงก็ easy อ่ะ easy easy ทุกตา มันก็เบื่อถูกปะแต่ถ้าสมมติว่าเราเจอคนในกลุ่ม skill เดียวกันเนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเขาก็จะแบบ มีแรงจูงใจที่จะเล่นต่ออะไรเงี้ย จะเอาชนะอะไรเงี้ย สุดท้ายนี้นะครับ ต้องบอกเลยนะว่าวิดีโอเนี้ยไม่ได้มาทำเพื่อ discredit หรือเชียร์ sbmm ผมแค่ต้องการจะเปิดให้คุณผู้ชมได้มองอีกมุมหนึ่งของการที่ไม่มี sbMM ว่ามีข้อดีและข้อเสียอย่างไรบ้าง ข้อดีหลายคนน่าจะรู้แล้วแหละ วันนี้ก็มาพูดถึงข้อเสีย จะเป็นอย่างไรเนี่ยก็อยากให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ แล้วก็สามารถคอมเมนต์ความเห็นมาได้เลยว่าแต่ละท่านคิดเห็นอย่างไร นะครับ มองว่าเห็นด้วยหรือเปล่าที่ผมพูดนะครับ มองว่าเป็นไงบ้าง โอเคสำหรับวันนี้นะครับก็มีประมาณนี้นะครับ ถ้าหากชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะครับ สวัสดีครับ TJX ไปแล้วครับ